อ่า คนคนน้ำอยู่ที่ โต๊ะนะโยมนะ นะ
คุณแม่มาตามข่าวเหรอครับผม
ค่ะ ดูข่าวออกวันสองสามวันที่แล้ว
อ๋อ จากไหนครับผม
ค่ะ
ข่าวจากไหนครับผม
ไทยไทยรัฐทีวีดูทุกวันน่ะ
อ๋อ
ดูตั้งแต่ตีห้าครึ่งก็ไม่ไป
พอดูแล้วก็เลยอยากมา
ค่ะ
อ๋อ
มีคู่กัดมีเบิร์ดมีอะไร <laughs> ดู
อ่า
จำได้ทุก
มาแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับผม
จุด ที่ใจค่ะ
ครับผม
น้ำแข็งแกก็อ่านดี
ครับ ขอบคุณมากครับ
อ่า
โอ้โทษค่ะ
ไม่ได้ถูกหวยครับผมดูเรื่องงาน
อ๋อ ได้งาน ได้งาน มันมาสองหนแล้ว
ส่วนมากจะ
ใช่งวดที่แล้วผมก็มามานี่แหละ
เรื่องงาน มาหา
วันนี้มาแก้บนองค์เท้าเหรอครับผมแก้บนเรื่องอะไรครับผม
ครับผม แก้บนเรื่องงานด้วยครับ
ครับยังไงครับ
ใช่ งวดแรก งวดแรกเลยผมไม่ได้ว่า มาบนครับ ผมมา มามามาไหว้แกแล้วมาขอพรแล้วก็ผมลงไป
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่ถูก
ครับ
สองใบ
ครับ
ได้แปดพันครับ
ครับ
สามตัวท้าย แล้วก็
ฮะ
พอดีผมไปได้งานตัวหนึ่งมาประมาณสามแสน
ฮะ ครับ
ผมก็มาบนแกว่าขอให้ได้งานตัวนี้
ครับ
ผมก็ได้งานตัวนี้จริง แล้วผมก็ทำเสร็จมา
อ่า ครับ
ผมเหลืออยู่ประมาณแสนหนึ่ง
ครับ
ผมก็ได้ทองได้ส่งบ้านส่งรถส่งอะไรนี่แหละ
ครับผม
แล้วก็งานตัวนี้ผมยังทำอยู่
ครับ
ห้าแสนกว่า
อ๋อ
ตอนนี้เพิ่งเริ่มทำอยู่ครับ
เป็นเป็นงานที่สองแล้ว
ใช่ครับ
โอ้
ท้าวเวสสุวรรณนี่แหละผมมาบนนี่แหละครับ
ครับผม
ได้จริง
ครับผมขอบคุณมากครับ
เทียนอันใหญ่ๆเนาะ อันนี้ติด เลขอะไร